สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่ nukkyfamily บ่าวสอนบ้านจำปาดงเหนือครับ มีใครมาหาลุงพลนะฮะ
เออเอาดีดีเจอ
จ้าอ่าแล้วใจเลยจ้า
อ๋อ
ผู้ใดว่างซอยเพิ่นผสมปูนสาบเด้อครับเด้อ
ครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี จะเอาอะไรมาฝาก
เพิ่นผสมผู้เดียว
ผสมปูนฉาบ กับพี่ชะกับพี่พันธ์เนาะ ได้ได้ได้นะครับ เดี๋ยวไปช่วยทีมงานนะฮะ
ในส่วนนะไม่ทันตู้
อ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศไปด้วยนะฮะเดี๋ยวแอดช่วยงานนะฮะ ไอ้ กัปตัน ตัวตัวไหนปูนฉาบครับ ปูนฉาบยังไม่มี อ๋อโอเค มาเดี๋ยวช่วยงานกันนะฮะ มา คนคนละจอบสองจอบ เก็บแป๊บเดียว พูด อ่า
เอาเร็วเร็วเร็วมาหน่ะโอ้ยตีรถมาตั้งแต่ศรีสะเกษ
รายวันครับรายวัน เมาลองลองเมาดูสิ
เจ้ากล้าเมาอยู่หรอ
เออจะกลับ
สวัสดีครับผม มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วสร้างปูน มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาเป็นศรีสะเกษ
โอ้ยมาจากศรีสะเกษไปเห็น
ขับรถจากเมื่อวานผู้ใด
ไปเห็นเจ้าที่จำปาดงนี่ ไปทั่วเมิดทวีป
มือนี่มาฮอดพี่แล้ว
ไปแวะจำปาดงมาใช่ไหม
อดิศร
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะอดิศรเข้ามานะคะโอ้โหทุกคนนะคะทุกคนมานะคะก็ช่วยช่วยงานอย่างเต็มที่นะคะอย่างขยันขันแข็งนะคะ ทุกคนมาด้วยใจนะคะ ด้วยใจ
แป๊บนึง
ช่วยกันทุกคนนะคะ
มันยังอยู่ข้างล่าง มันจะกวาดนะตอนตอนเอาน้ำใส่ เอาเลยครับ เอาใส่เอาใส่ที่ละหน่อยก่อน <laughs> ตอนนี้เราเริ่มผสมปูนแล้วนะครับทุกท่านนะ
ทำอะไรกับแบบ การสับจนแตกหมด
คนแรงขนาดนี้นะ ทางที่ทาง
ล่าสุดตอนนี้นะครับควายควายฟังไปแล้วครับ
ลงไม่ได้นะ
ผสมปูน
โอ้ยหาของเพิ่น
เริ่มงานผสมปูน
กันนายว่าเกิดบูดไปเด้
สองพลังหนุ่ม
สวยเลยรอบนี้แหละนี่นี่แหละที่ลุงพลต้องการ ลากกลับอีกก็ได้ครับ
ครบแปดนาทีปูนยังไม่ออกจากกระสอบ
โอ้โห พ่อเปาลุยงานนี้ครับมาช่วยนะพ่อเปามาช่วยแล้ว
อย่างนะแม้แต่การเทปูนก็ต้องให้ได้แปดนาที
ตักทรายก็แปดเทปูนก็แปด
สรุปแล้วผสมปูนกระบะนี้ ได้สามคลิป
ได้สั่งปลาดุกแล้วนะครับ
ไม่ใช่คนน้ำเดือบอกนะทำไมต้องหมุนด้วย
ลากมาก่อน โอเคครับขอบคุณครับ
ไปเอาคู่มานะคะคู่ไม่พอ
ภาษาจะมีได้ปะ
ได้ครับได้ได้
สุดยอดเลยนะครับ บ่าวนุคุมงานเองครับตอนนี้ กอดอกคุมงานเลย นั่น <laughs> ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดเลยนะฮะ
ยอดพ่อไวมากทิ้งให้ลูกเลย
บ่าวนุรับมอบงานต่อเลย
พ่อเหมือนรู้ว่าอะไรเนาะ
โอ้
เอาเลยสับเลย ครับผม
บ่าวนุรอมานานแล้ว
รอสลับกัน เพราะว่าวันนี้ทีมช่างหลายชุด ก็มีก่อบ้างฉาบบ้างปูกระเบื้องบ้าง ผมคิดว่าสูสีนะสูสีอยู่ ผมว่าน่าจะมีเก้าสิบ แต่อาจจะลุ้นอาจจะลุ้นเสร็จ ครับผม ลากเลย
น้ำยังบ่พอ วัดขึ้นไปนี่ ตูนมันน้อยอยู่มัน
เฮ้ย เสียงหยัง
แล้วก็สลับกันวนนะครับ
โอ้ไม่เหมือนพี่นายเมื่อกี้เนาะ โอ้ถ้าพี่นายทำเนี่ยแกทำสุดยอดนะ
ไม่ถึงแปดนาที
มาแล้วเหรอ
เอาเลยบอก เอาสั่น
มาแย่งอีก
ไม่แย่งเขาแม่อู้
เฮ้ย
เครียดแล้วเครียดแล้ว เครียดแล้วห้ามง้อ
ถ้าพี่นายทำแกทำสุดยอดนะ
อู้นี่ ยอดจริง
นายอง
โอ้โหยอย่าบอกใครเชียว
ลากไม้หมดเลยพี่นาย พี่นาย
จะซับไป ทับมาเลยทับ
ให้ถึงท้องเลยให้ถึงท้อง ผมว่าน้ำสักครึ่งถังน่าจะได้อยู่ สองถังก็ได้ ล่าสุดก็เร่งผสมปูนกันนะ เอฟ ซี อันนี้จะเป็นปูนที่ใช้ปูกระเบื้องนะครับ ส่วนอันนู้นก็จะเป็นปูนที่ใช้ก่ออิฐ
เสียงดังโวยวาย
อันนี้จะเป็นปูนกาวครับ ส่วน
เบา
ตรงนี้ก็จะเป็น
หามาก็หินไม่มัดใส่เสียมพะนะ เสียมมันเบา เสียมเบาตักผม
ลุงพันออกมาต้อนรับ
เสียมมันเบา
จะเบิ่งปูนก้อนนี่
ครับผมนะครับผมยอดตกนะ โอ้ติครับผมอันขี่รถเมื่อบ้านนี่ไม่แต่อันหลงทางหลงทางจักหลงบ่หลงหลงแล่นไปน้ำทางแน่ๆก็ยังว่าสิหลงทางอยู่
หลงแล้วเนาะ ไม่เคยไปเนาะ ลุง
ลุงลุงวางไหนวะลุงเห็นคลิปลุงบอกว่า แล่นไปน้ำทางแน่ๆก็ยังบอกว่าหลงทางอยู่เลยวะ
ไม่หลงทางไปน้ำทางอยู่
แต่ไปขี่น้ำปลายใหม่สิบ่ว่า
เออเลยขี่ไปน้ำไปไม่กันแล้วกันที่บ่ว่าหรอกว่าขี่ไปน้ำทางแน่ๆกันหลงทางเลยว่าลงพ้นมา คลิปเด้งกันนะแล้ววะอุ้ยสองนาทีก็เอา
ของไฟนั่นของไฟนั่น
นะอันพอดีพอดีท่านเราคือให้ลุงพ้นลุงพ้นก็เล่นคือไอ้อันลุงชิด
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ บรรยากาศการ ทำงานนะครับของทีมช่างนะฝากกดไลค์อดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่บ่าวสอนบ้านจำปาดงเหนือด้วยนะครับ